กศน.ตำบลแม่กลอง เปิดทำการศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลแม่กลอง วันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2551 ตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดปทุมคณาวาส เป็นอาคารหลังสีฟ้าตั้งอยู่ ณ ชุมชนวัดปทุมคณาวาส วิสัยทัศน์ กศน.ตำบลแม่กลอง มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างสังคมให้เกิดการเรียนรู้คู่คุณธรรมที่ยั่งยืนและทั่วถึง ก้าวทันเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเป็นไทย ร่วมใจอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม สู่สังคมอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ในปีพุทธศักราช 2559
ไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องครวญหวนมา
กศน.ตำบลแม่กลอง มีนางกาญจนา ปรีดานันท์ เป็นครูกศน.ตำบลแม่กลอง และนายอนันต์คุ้มครอง เป็นครูสรช.ตำบลแม่กลอง เป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาแก่ประชาชน และนักศึกษาในตำบล นางกาญจนา ปรีดานันท์ ครูกศน.ตำบลแม่กลอง มีผลงานดีเด่นดังนี้ ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่นระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2552 และหัวหน้าครูกศน.ตำบลดีเด่นระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2557 กศน.ตำบลแม่กลอง ได้มี4ศูนย์หลักๆที่คอยให้บริการและให้ความรู้แก่ประชาชนและนักศึกษาดังนี้ 1. ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลแม่กลอง โดยบทบาทของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จะคอยทำหน้าที่เผยแพร่การเรียนการสอนเกี่ยวกับอาชีพให้แก่คนในชุมชน และนักศึกษาผู้ที่มาสนใจ สามารถเรียนรู้ได้ที่กศน.ตำบลแม่กลอง 2. ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย บทบาทจะทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับประชาธิปไตย ส่งเสริมให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิการเลือกตั้ง
ล่องลอยเมื่อคืน
3. ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง บทบาทจะทำหน้าที่สอนให้คนในชุมชน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปใช้ให้เหมาะกับบ้านเรือนของตนเอง และสอนการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้ปรับใช้ให้เหมาะกับครอบครัวของตน 4. ศูนย์ดิจิทัลตำบลแม่กลอง บทบาทจะทำหน้าที่เผยแพร่การใช้เทคโนโลยี ให้ทันสมัย พัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจในชุมชน ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน
ศูนย์ฝึกนะคะของกศน.ตำบลแม่กลอง ถ้าหนูอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเชิญด้านในเลย
ดิฉันชื่อนางเบญจมาศจึงประเสริฐ เด็กๆที่กศน.ทุกคนจะเรียกปะลัง พอผู้ใหญ่เห็นเด็กๆเรียกปะลังก็เรียกตามว่าปะลังปะลัง พูดถึงรายได้เหรอคะ ก็พอได้นะคะดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆไม่มีคนรู้จักเรา ก็เลยมาทำเนี่ยมันก็พอได้อยู่ว่าเดือนหนึ่งก็ 5-6 พันแรกๆนะเนาะตอนเขายังไม่รู้จักเรา พอเขารู้ว่าเรามีฝีมือตรงนี้ก็มีคนมา สั่งมั่ง พอสั่งไปก็สอนไปด้วยแต่มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาญาติเขามีหลายคน อยู่เมืองนอกก็มีเขาก็ทำแล้วก็ผสมเมืองนอกก็มี ส่งให้เมืองนอกส่งแถวเมืองชนแถวเนี้ย ก็พอได้ ตอนนี้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เป็นหลักหมื่นอ่ะ วันนี้เราจะมาสอนกระเป๋าลายใหม่นะคะ ลายนี้นะคะลายใหม่นะคะเราเรียกลายขัดสอง นะคะสิ่งที่เราจะเตรียมก็คือ มีหนึ่งกรรไกรนะคะแล้วก็ใส่วัด ค่ะแล้วก็เส้นพลาสติกนะคะ เส้นพลาสติกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ มาแล้วเราก็จะทำ วางเส้น ขึ้นมาเลย วางเส้นนี่นะคะ คือทำตรงนี้ค่ะ ลายนี้คือถ้าคนจะเรียนเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ คือลาย ลายนี้นะคะ ก็ธรรมดาถ้าสอนลายธรรมดาเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มีแผ่นชีตถ้าลายธรรมดาแบบเนี้ยคือสอนได้เลย แต่ถ้าลายนี้ เราต้องมีเพราะมันละเอียดรายละเอียดมากกว่า เราต้องมีแบบนี้ออกมาให้เขา การลงมือทำนะคะ เราก็จะดูตามตาราง ที่เขานั่นมา อย่างนี้ค่ะพอเราเก็บหมดแล้วเราก็จะเอาเส้นนี้สอดเข้าไปนะคะ เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ ทำไปเรื่อยๆตามที่ลายเขานั่นมาให้เรา พอเราทำเสร็จพอเก็บแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องตอกหูนะคะเนี่ยลายก็จะเป็นลายเหมือนกันเลย นี่นะคะ